สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมอยู่กับรถ Honda Civic นะครับกับชุดอัปเกรดระบบเสียงบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยปรับจูนผ่าน ดี เอส พี Alpine ให้คุณภาพเสียงดีแน่นอนนอกจากนั้นตัวลำโพงใช้เป็น GROUNDZERO นะครับเป็นซับหลุมยาง Mercury งานติดตั้งเป็นแบบไหนคุณภาพเสียงที่ได้ดีขนาดไหนตามผมไปชมกันดีกว่าครับ เป็นไงครับคุณผู้ชมกับคุณภาพเสียงที่คุณผู้ชมได้ฟังไปครับบอกเลยว่าดีกว่าเดิมมากๆนะครับในส่วนของตัวซับเนี่ยสามารถปรับจูนได้นะครับเร่งเบสลดเบสแยกได้อย่างอิสระตัวนี้ปรับจูนผ่าน ดี เอส พี ให้คุณภาพตำแหน่งเวทีเสียงนะครับการตั้งทางต่างจะละเอียดอย่างแน่นอนนะครับสนใจจากติดตั้งชุดเครื่องเสียงดีๆในรถของคุณครับสอบถามกันเข้ามาได้ที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์เบอร์โทรครับ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม สี่ ห้า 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 หรือว่า add ไลน์มาสอบถามกันได้นะครับพิมพ์ at sign ตามด้วย Mirage Audio ก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆวันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปแล้วกับรถ Honda Civic ป้ายแดงคันนี้ แล้วพบกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ